ไอ้ความคิดปรุงแต่งไอ้พิจารณาธรรม ไอ้พิจารณาธรรมะไม่ต้องไปพิจารณามันหรอกถึงเวลามันพิจารณาของมันเองสร้างความความเป็นปกติของใจให้ได้ก่อน บางคนที่หลงไปเพราะว่าเรามัวแต่ไปเอาความคิดไปนั่งพิจารณาความคิด เหมือนไปนั่งคิดเอานะ เราไม่ต้องไปนั่งคิดหรอกมันคิดของมันอยู่แล้วไม่ไม่คิดมันก็คิด วิธีการของเราก็คือทำให้มันสงบก่อน เหมือนเรา เหมือนเราเลี้ยงวัวป่าเราจับสัตว์ป่ามาเราต้องทำให้มันสงบก่อน วันแรกสองวันเนี่ยมันไม่กินหรอกข้าวอ่ะเอาน้ำให้มันกินมันก็ไม่กินเอาหญ้าให้มันกินมันก็ไม่กิน วิธีการก็ปล่อยให้มันเดินให้เหนื่อยก่อนเห็นไหมมาวัดเนี่ยทำอะไรทำให้มันทุกข์ซะก่อนพามันทุกข์ พามันขัดใจพามันฝืนใจ พามันฝืนกิเลสสิ่งที่เคยสุขสบายไม่ให้สุขสบายสิ่งที่เคยอร่อยไม่ให้อร่อยสิ่งที่เคยหลับนอนอย่างสุขสบายไม่ให้หลับนอนอย่างสุขสบายขัดมัน เห็นสัตว์ป่าเห็นอสุรกายเห็นเปรตเห็นอสุรกายเห็นสัตว์นรกในใจ พอเห็นได้มันก็สงบระงับลงมา ดังนั้นอยู่กับลมไว้อยู่กับกายไว้ความคิดเกิดขึ้นทิ้งเลยกลับมาลมความคิดเกิดขึ้นทิ้งกลับมากาย